สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดพาทุกท่านมาที่แปลงนาคุณลุงทวีคุ้มรักษาที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภชัยครับ ผมลุงทวีคุ้มรักษาครับ วันนี้อาจารย์มาเยี่ยมชาวนาวันหยุด ผมก็จะมาพูดกันถึงเรื่องเอาน้ำคุมวัชพืช หลังปักดำพอเราเตรียมดินดีแล้วเตรียมกล้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราปักดำพอปักดำเสร็จเราใช้วิธีค่อยๆทยอยน้ำเข้าเพื่อไปคุมวัชพืช ในระยะหนึ่งเราจะคุมไปถึง15วัน เพราะ15วันเนี่ยข้าวมันจะ โตเต็มที่แล้ว สำหรับข้าวเล็ก จะหยุดและจะหยุดกินอาหาร เราต้องชักน้ำออก เพื่อให้ข้าวโตเพื่อให้ได้รับแสง ชักน้ำเข้าไปสักออกไปสัก5วันหรือ7วันเห็นหญ้าเล็กๆขึ้น ลูกหญ้าจะขึ้นลายๆดิน เอาน้ำเข้าใหม่ทีนี้เอาตอนเอาน้ำเข้าใหม่เนี่ย ต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันขุ่น พอน้ำขุ่นเข้ามาในแปลงนาหญ้าเล็กๆเนี่ยหญ้ามันอ่อนแอวัชพืชอ่อนแอ มันจะมีจุลินทรีย์ในน้ำขุ่นมันจะช่วยกำจัดหญ้าและหญ้าจะไม่ได้แสง ก็เน่าตายในที่สุด เราขังน้ำไว้ สัก5วัน7วันหรือ10วัน เราก็ดูว่าสังเกตเอาเองว่าหญ้ามันตายไหมถ้าหญ้ามันยังไม่ตายก็ทยอยเอาน้ำขุ่นเข้าต่อไปอีก ถ้าตายดีแล้วเราต้องการให้ข้าวโตเอาน้ำออกอีกคือทำเปียกสลับแห้งนั่นเอง อันนี้ ต้องสังเกตเองนะจะมากำหนดว่า เอาน้ำขุ่นเข้ากี่วันค่อยเปิดทิ้งมันกำหนดไม่ได้เพราะพื้นที่แต่ละที่ไม่เหมือนกัน สำหรับของผม5วันหรือ7วันผมจะสลัดนั้น เอาน้ำทิ้งแล้วเพื่อดูว่า หญ้ามันตายหมดไหม ถ้าหญ้าตายไม่หมดผมเอาน้ำขุ่นเข้าใหม่ถ้าตายหมดผมทำเปียกสลับแห้งต่อเลย วิธีนี้เป็นวิธีของผมครับ
ก็คือให้สังเกต
ถ้า ใช้วิธีสังเกตเอาเอง ถ้าหญ้ามันยังไม่ตายก็ต้องทำใจต้องเอาน้ำขุ่นเข้าไปอยู่เรื่อยๆหรือถ้ามันไม่ไหวจริงก็ต้องใช้เป็ดไล่ทุ่งมาเป็นตัวช่วยครับที่จะช่วยกำจัดหญ้าหรือไม่งั้นใช้ weeder หรือตัวใหม่ที่เขาใช้กันเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันขุ่นในแปลงนา ข้าวเราเริ่ม20วันนี้ข้าวสามารถที่จะ ต้านทานกับการเสียดสีหรือ โดนช้ำบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ทำยังไงก็ได้ให้หญ้า มันไม่ขึ้นกันแล้วกัน
ใช้ไม้กวาดหญ้าขัดมอน
ตัวไม้กวาด หญ้าขัดมอนหรือบางที่บางแห่งจะเรียกหญ้าไอ้ ไม้ข้าวต้มอันเนี้ยทางบ้านผมเรียกหญ้าไอ้ ต้นไม้กวาดเลย อันนี้เอาลงมาทำน้ำขุ่นได้ตั้งแต่ข้าว หลังปักดำได้10 วันหรือ7 วันก็ทำได้แล้วถ้าข้าวตั้งต้นดี
ทีนี้เรื่องการชักล่องเนี่ยช่วยเรื่องของการระบายน้ำเข้าออกยังไงบ้างครับ
การชักล่อง มันเป็นวิธีการที่จะทำให้เราเปิดน้ำออกและสะเด็ดน้ำพร้อมกัน แปลงนาเราก็จะแห้งพร้อมกันข้าวโตพร้อมกัน ถ้าเราไม่ทำให้สะเด็ดน้ำพร้อมกันเนี่ยมันก็จะตรงไหนที่มีแอ่งน้ำนาตรงนั้นก็จะโหลมข้าวก็ไม่ขึ้นด้วย ถ้าหากเราสามารถทำได้ก็ทำเสีย เพื่อจะได้โตพร้อมกันข้าวจะออกรวงพร้อมกันสุกสม่ำเสมอ ผลผลิตดีด้วยครับ
เห็นสมัยก่อนนี่เขาจะมีคูน้ำข้างคันนา
สำหรับคูน้ำข้างคะนามันจะได้แค่ข้างคะนาเพราะแอ่งน้ำบางทีมันลุกล้ำเข้าไปห่างจากคะนาตั้ง10 วา 15 วาหรือ30 เมตร 60 เมตรประมาณนั้น ต้องใช้วิธีชักล่อง ชักล่องถ้าไม่มีเครื่องมือใช้ลูกมะพร้าวก็ได้หรือไหหรือโอ่งอะไรก็ได้หรือแคลงที่ให้รดน้ำวัชพืชได้รดน้ำผัก แคลงรดน้ำผักเกษตรกรต้องรู้จัก ใช้เข็นเอาก็ได้เพื่อไปทิ้ง ทางที่มีคูอยู่
ก็คือต้องเชื่อมกันให้หมด
ต้องเชื่อมทางระบายน้ำ ทิ้งให้ดีที่สุด แล้วเราจะไม่ต้องกลัวนาโลมฝนตกมาเราก็ระบายได้คล่องตัว ถ้าเกษตรกรคนไหนยังไม่เข้าใจ จะมาดูงานที่บ้านผมก็ได้
เข้ามาไงครับ
เข้ามาตาม มี GPS อยู่ไม่ใช่
อ่าใช่ครับ
ครับมาตาม GPS ที่อาจารย์สุภชัยเขาลงพิกัดไว้ก็ได้ ตอนนี้ข้าว ทำเปียกสลับแห้งอยู่พอดี วันนี้วันที่ 29 ธันวา 57 ครับ ที่อาจารย์สุภชัยเข้ามาเยี่ยม
โอเคขอบคุณมากนะครับคุณลุงครับ